คนที่1นะครับ ได้มา ร่วมบูรณาการนะครับร่วมประสานงาน
ไกลนะ
กับ ทุกส่วน
ไป บรรทัด
ใน 20 จังหวัดนะครับ ซึ่งเราเลือกเอาจังหวัดมุกดาหารนี่เป็นจังหวัดแรกนะครับที่จะลงมาวันนี้ผมมาพร้อมกับ ท่านรองแม่ทัพนะครับ รองแม่ทัพน้อยที่2ที่อยู่ด้านขวามือผมนี้เป็นคณะทำงาน ซึ่งการมาวันนี้ก็จะ สืบเนื่องจาก กองทัพภาคที่2ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนบ่อยครั้งนะครับในเรื่องการ แพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่ ไม่ได้หมายถึงมุกดาหารเรานะครับหลายๆจังหวัดเหมือนกันหมด ก็บอกว่าอยากให้ไปช่วยแก้ สืบเนื่องจากในห่วงที่ผ่านมานะครับ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบข้อมูลการระบาดยาเสพติดในพื้นที่ เพิ่มมากขึ้นมีความรุนแรงมากขึ้น ประกอบกับ กองทัพที่2ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ถึงเรื่องการระบาด เป็นจำนวนมากนะครับ ต่อเรื่องนี้ท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ จึงได้มอบหมายให้ผมพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพน้อยที่2ซึ่งปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2ได้น้อมนำ นโยบายของผู้บัญชาการทหารบก เลขาธิการปปส.และผู้บัญชาตามลำดับชั้นนะครับ นำมาเพื่อบริการกับส่วนราชการในพื้นที่ทั้ง 20 จังหวัดการปราบปราม แล้วก็ติดตามข้อมูลเรื่องการบำบัดผู้ติดยาเสพติดครบวงจร เพื่อ การแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรม ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการบูรณาการร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้การตำรวจจังหวัด ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนในชุมชน ทุกส่วน ที่หมายเป้าหมายในการที่จะดำเนินการนั้นเราจะเร่งด่วนในการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พื้นที่ตามแนวชายแดนก่อนนะครับ ตั้งแต่จังหวัดเลยไปจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นจังหวัด ชายขอบติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อป้องกัน การนำเข้าของกลุ่มขบวนการ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปบูรณาการ ไปที่การบูรณาการกับชุมชนเป็นหลักนะครับ ในการร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ปัญหา ตั้งแต่ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำรวจทหารในพื้นที่ ถ้าเป็นแนวชายแดนก็จะเกี่ยวข้องกับกองกำลังป้องกันชายแดน ทุกส่วนนะครับ ทั้งนรข.ตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานทหารหลัก เราจะร่วมมือช่วยกัน ซึ่งวันนี้ที่ได้ลงพื้นที่มานี่เป็นจังหวัด มุกดาหารนะครับ ซึ่งเป็น จังหวัดหนึ่งที่มีการระบาดยาเสพติด พอสมควรนะครับ ก็จะมาประชุมปรึกษาหารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้แทนท่านผู้การตำรวจ แล้วก็ตัวแทนของ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.นะครับ เราจะรับผิดชอบร่วมกัน แล้วก็ ดำเนินการพูดคุยกับพี่น้องกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ เพื่อให้การแก้ปัญหาในยาเสพติดในพื้นที่ เป็นรูปธรรม แล้วก็ ยั่งยืนครับ
ครับท่าน
มาตรการด้านการข่าวนะครับ ด้านการข่าวที่จะ ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน การแก้ไขปัญหายาเสพติด เราจะต้อง ได้งานด้านการข่าวทุกภาคส่วน เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รัฐ หรือพี่น้องประชาชนหรือท่านใด ถือว่า เป็นกลุ่มบุคคลที่พวกเราต้องเพ่งเล็ง แล้วก็นำไปสู่กระบวนการในการ สืบสวนสอบสวน แล้วก็จับกุมต่อไป ซึ่งเป็นต้นเหตุ ในการนำเข้าสู่ยาเสพติด จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ